สนับสนุนให้เป็นเมนูยอดนิยมของโลกเลย ลูกชิ้นยืนกินใส่กัญชาเดี๋ยวกลับมา
วันนี้พบกับผมเชนทาไตรฉัตรครับ
และดิฉันบีอภัยรัตน์ค่ะ
คุณบีอภัยรัตน์ครับทำงานที่อามาโดมา 2 ปีครับ มีคำถามครับว่าโปรโมชั่น best seller ตลอดกาลของอามาโดคือโปรโมชั่นอะไรครับ
โปรโมชั่นข้างหน้าบีนี่เลยนะคะ เป็น 100,000 มิลลิกรัมแบบนี้กระป๋องเล็กนะคะ แต่ว่าจัดโปรทีไรเป็นแพ็คคู่ค่ะ 200,000 มิลลิกรัมปกติ 3,180 บาท ลดเหลือ 1,990 ยังไม่พอ แถมให้อีก 2 กระป๋องเป็นซื้อ 2 แถม 2 ในราคา 1,990 ค่ะ
ถูกต้องนะครับ นี่คือคอลลาเจนกระป๋องทองของอามาโดนะครับ4กระป๋องเล็กเนี่ย1,990 แต่วันนี้ครับ 1,010 ใครโทรทันนะครับ มีรางวัลพิเศษให้ นั่นก็คือการ up size ฟรีๆครับ เป็น 4 กระป๋องใหญ่เนี่ยนะครับ แล้ววันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าโทรทัน เอากระป๋องที่ 5 ไปด้วยครับ เป็น 5 กระป๋องใหญ่ 800,000 มิลลิกรัมนะครับ แต่จ่ายเท่าเดิมคือ 1,990 ถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วกดมาที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับ ย้ำเลยนะครับ วันนี้จ่ายเท่าเดิม 1,990 จากปกติได้ 4 กระป๋องเล็กนะครับ วันนี้เรา up size เพิ่มปริมาณนะครับ เป็น 5 กระป๋องใหญ่นะครับ ได้ขนาดนี้เลยนะครับ แต่จ่ายแค่ 1,990 โทรมาเลยครับ 1451 หรือ Line @Amado นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าแหมเอ๊ะนี่คอลลาเจนของ Amado หรือเปล่ากระป๋องสีทองจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ชงก็ไม่ใช่คอลลาจิคอลลาเจนครับ เพราะว่าของเราครับชงแล้วใส ไม่ใส่สี ไม่มีน้ำตาลนะครับ วันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนได้โทรจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าโทรมาเนี่ยจ่ายเท่ากันคือ 4 กระป๋องเล็ก 1,990 แต่วันนี้ได้ 5 กระป๋องใหญ่นะครับ โทรมาเลยครับ 1451 หรือ Line @Amado ครับ
โอกาสดีๆ แบบนี้ให้รีบคว้าเลยนะคะ จองสิทธิ์ไว้ได้นะคุณผู้ชมค่ะโทรมาแค่ 3 อย่างชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเอง จองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่าย เดือนหน้าค่อยว่ากัน แล้วแต่เลยแต่ว่าต้องรีบโทรมาก่อนแล้วราคานี้ส่งฟรีให้ด้วยค่ะ รีบโทรมาเลยค่ะที่ 1451 หรือ Line @Amado ค่ะ
และตอนนี้นะครับต้องบอกว่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของคอลลาจิคอลลาเจนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าความภูมิใจก็คือได้ถือกระป๋องใหญ่ด้วย แล้วได้มามอบโปรโมชั่นสุดคุ้มให้ทุกคนที่รอคอยนะครับนี่คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายครับวันนี้คอลลาจิคอลลาเจนไซส์ใหญ่ 160,000 มิลลิกรัมครับ5กระป๋อง 800,000 มิลลิกรัมจ่ายเพียง 1,990 โทรมานะครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
นี่เลยเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าเข้มถึงใจแล้วลุยต่อ เต็มรสกาแฟคั่วเข้ม
เข้มถึงใจ
ลุยต่อกัน
ลุย
เบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้า
นั่นแน่พญานาคพร้อมดื่มหน่อยไหมคะ
มันดียังไง ดี เพราะมี
ถั่งเช่าสกัด กระชายดำสกัด ตังกุยสกัด
เพราะมี
ถั่งเช่าสกัด
ซ่าสดชื่น ดื่มเลย
เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อม
ไม่มีแอลกอฮอล์
คุณยาย
โอ้โหโตเร็วนะเนี่ย รับให้ได้นะแม่
พร้อม
แคลเทรตซิลเวอร์ 50 plus มีแคลเซียม ช่วยป้องกันและรักษาโรคกระดูกพรุน พร้อมวิตามินดีสูง ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแคลเทรตซิลเวอร์ 50 plus สำหรับวัย 50 ปีขึ้นไป โปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถึงอยู่บ้านก็ต้องใส่ใจตัวเองให้ดี ใหม่แบรนด์ไฟโตดริงก์เสาวรสให้มากกว่าวิตามินสูง เพราะมีไฟโตนิวเทรียนต์วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน แบรนด์ไฟโตดริงก์ให้มากกว่าวิตามิน
ถูกลดเงินเดือน ค่าเทอมลูก ไหนจะค่าผ่อนบ้าน เรื่องให้กังวลเยอะนะ สินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์บ้านและกู้เพิ่มเติมรีพลัสจากธนาคารออมสินไม่ต้องจ่ายเงินต้น ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือน คลายกังวลได้แล้วครับ แถมให้วงเงินกู้เพิ่มเติมรีพลัสสมัครตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 30 ธันวาคมนี้ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ซัมเมอร์นี้สดชื่น
Royal House สร้างบ้านด้วยสมองโทร 02 459 4646
เบื่อไหมกลิ่นปากใต้แมส ทนทำไม ผมเปลี่ยนมาใช้ Salz Original ที่มีเกลือ hypertonic salt ล้วงลึกแบคทีเรียต้นตอกลิ่นปาก ไม่แถไปทางอื่นแล้วครับ
SALZ
กว่าจะขึ้นปกได้ มันไม่ง่ายเลยหรอ
ขอแนะนำ ซีวิต Plus เครื่องดื่มวิตามินซีสูตร Plus Collagen รส Mixed Berry และสูตร Plus Fiber รสองุ่นมัสแคตใหม่ซีวิต Plus
New Yaris X Urban ใหม่ ด้วยสไตล์ Urban Crossover สุดคูล
New ATIV New Yaris ใหม่ทั้งสไตล์ จัดเต็มทั้งสเปค ซื้อ ATIV หรือ Yaris วันนี้ รับข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง 12 ธันวาคมนี้
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย วิตอเดย์วอเตอร์คอลลาเจนและวิตามินซี 200%อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง 6 ปีซ้อน Mitsubishi Xpander ประสบการณ์ใหม่เป็นไปได้มากกว่า
11:40 นาที